อยู่นี่อะไรนะอยู่บ้านก็มีไง
ถือเนี่ย จับให้ค่อยหน่อยนะ
เอาออกมาก่อนใส่ของหนูเนี่ย
สวัสดีค่ะใส่ของเจ้าเนาะ
ตาละวันเตี้ยลงเตี้ยลง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะวันนี้บอสน้อยมาทำ
ต้องไปขายเสื้ออย่างนี้ครับเนี่ย
นะ
ต้องไปขายเสื้ออย่างนี้ครับเนี่ย
วันนี้ น้องน้ำมนต์ออกมาขายเสื้อให้สว
อืม
ป้าไทยบ้านสองตัว
แต่คำว่าบ้านนี่คือเขาต้องเข้าไป ขายเสื้ออีก
ย่าอาชีสอง ย่าอาชีสองตัว วันนี้เรา
แล้วลุงก็หอบมากี่ตัว
แล้วก็ลุงก็หอบมาสี่ตัว <laughs> ลุงก็เอามาสี่ตัว
สีอะไร
ของย่าสีอะไรนะสีฟ้ากับ
สีแดง
สีแดง
ของป้าที่บ้านสีเหลืองกับสี
เดี๋ยวนะ
เหลืองกับสีเขียว
เออ
สีเหมือนกันสักอันเลย
อืม
แล้วก็ไปแจ้งอีกทีนึงไม่จดจำไม่ได้
อืม
ยังไม่จดเลย
เหนียว
คันขาเงินมันโดนยุงกัดเลย
เหนียว กินเมี่ยงกับน้ำมนต์ค่ะ
มีตะกร้าน้อยด้วยเหรอ
อืมหิวตาน้อยมา
ไปเอามะม่วง
มะม่วงมีแล้ว ป้าเอามาให้กี่ลูกนะสามลูกเหรอ
เสื้อทำไม
ซื้อเสื้อกับบอสน้อย
ไปซื้อเสื้อ
อ้าวยังไม่ทันจะได้ค่อยขายเลย
อันนี้คือ อันนี้บอสน้อยวันนี้ซื้อกับเสื้อบอสน้อย ของย่าจะมีสองตัว
ไม่ได้ส่งใบเสร็จให้น้าส่งให้ FC เลยอะ
ฮะ ยังไม่ทันได้เขียนเลย
บอสอันนี้
งง
เขียนไว้
ผมต้องดูก่อนว่าเขาจะส่งแพ็คให้เจ้าไหมนี่
อันนี้บอสเขียนไหม
เขียนอะไร
ลงว่าเออได้ซื้อมาแล้วสองตัวนี่
โอ้เจ้าก็เจ้าเหมื
ไม่ใช่ไหม
อนเจ้าไม่ได้สั่งอะเจ้าไปยืนซื้อ
ยืม
มันจะ
ซื้อเลยใช่ไหม
เจ้าเหมือนเจ้าไปซื้อเลยจริง
ย่าทำไมไม่โทรไป
นึกว่าจะออกใบเสร็จให้ป้า นี่ได้แล้ว แต่เบอร์ L นะปุ๊เพราะ XL มันอันนี้ป้าสั่งมาใหม่แล้ว
เจ้าคือได้ซื้อเสื้อ
แต่
ใช่ไหม
ยังไงก็ต้องไปเขียนในนู้นอยู่ดี
อ๋อนี่
อ่าโอเค
สีสะพ้ายเอาไปปลูกหญ้า
มันมีให้จ่ายมีอยู่ที่พี่เปรี้ยวเคยสั่งก็ต้องจ่ายสดมีอยู่
อ่า
ต้องมาเขียนไว้ แต่
เออใช่
ไอ้ใบ อะไรสักอย่างหนึ่งว่าจะได้เขียนไหมใบที่บอกว่าสั่งจากที่ไหนอะไรเงี้ยไม่รู้จะได้เขียนไหม
ปุ๊
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าไม่ได้เขียนที่อยู่
กินเป็นไหม
มันอะไร
มันเรื่อย
ปกติอะ ปกติเวลาเปรี้ยวปริ้นปริ้นเป็นใบจะไปแพ็คใช่ปะ
อืม
เปรี้ยวก็จะส่งเข้ามาในไลน์ให้แล้วก็จะให้เราส่งให้ FC ดูเนาะว่าได้ส่งของแล้วอย่างนี้
อืม
สี่คืออันที่สี่ไอ้อะไรนะ
ที่นี้พรุ่งนี้
สี่ออเดอร์นี่คือถ่ายส่งในไลน์ไปแล้ว
ลุงจะไปลุงจะให้บ่าวมืดไปรับแอนแต่เช้ากับบ่าวมืด จะให้ย่าไปกับบ่าวมืดแต่เช้าไปรับแอนแล้วก็มาแล้วก็ ป้าก็จะไล่ขายแล้วก็น้ำมนต์กับแอนกับพี่แอนน่ะจะรับออเดอร์
อ๋อ
แล้วก็ส่งแล้วก็ปริ้นแล้วอันนี้นะส่ง ช่วยกันแล้วก็ให้น้ำมนต์
อืม
ให้น้ำมนต์คล่องป้าบอก
อืม
ให้น้องน้ำมนต์ให้คล่องแล้วก็ให้พี่โอมรับที่ห้องด้วย
เอา
ไม่
พูดไปงั้นแหละ
ไม่แน่นะ
ได้เออไปบ้าน
ไม่แน่นะพี่โอมอาจจะออกมาก็ได้
ได้ไหม
คือ
ไปบ้านไปซ้อม
ยังไงนะที่บอกว่าพูดไปงั้นอ่ะหมายถึงว่าพูดไปงั้นแหละว่าพี่โอไม่อาจจะไม่ทำหรอก
ฮะ ของย่ามันติดเสา
อ้าวทำไมลูก
เพราะว่าพี่โอมยัง
พี่โอมมัน
ไม่ อยากทำมั้งดูจากทรงไม่ยังเหนื่อยอยู่
พี่โอมยังตั้งใจเรียนอยู่ใช่ไหมเพราะ
ใช่ยังเรียน
พี่โอมจะได้ไปเรียนกรุงเทพเนาะ
เนี่ยก็เดี๋ยวรอกระเทาะพี่โอมค่อยๆกระเทาะก่อน
อืม
อืม
ค่อยๆไปเรื่อยก่อนค่อยว่ากัน
อืม แต่ถ้าหนูคล่องแล้วก็หนูก็สบายหนูคล่องหนูอะไรแล้วก็หนูก็ แม่ก็สบายเพราะว่า ป้าบอกว่าน้ำมนต์วันเดียวเป็นแล้ว
คือถ้าทำอ่ะ
ป้าเป็นเนาะ
มีโอกาสเป็นไม่ได้ถ้าแม่ทำอยู่ในบ้าน
มา
อืม
ถ้าทำอยู่บ้านเนี่ยมีเป็นคือหมายถึงว่าพี่โอมน่ะทำ
อืม
แต่หมายถึงว่าแม่บอกว่าไปทำที่ออฟฟิศอ่ะพี่โอมเลยเลือกที่จะไม่ทำ
อ๋อที่ทำที่บ้านแม่ลูกพี่โอมจะทำด้วย
ใช่ ก็คืออาจต้องรอพี่เปรี้ยวหยุดวันหยุดก่อนแล้วก็ให้พี่เปรี้ยวมาสร้าง จะให้เขาเชื่อมคอม แล้วก็ทำที่บ้านเอาเขียนบิลที่บ้านเอา
อ๋อคอมใส่กับพี่โอม อ๋อ
มันก็จะไปเข้าเครื่องโน้นอยู่ดี
เข้าเครื่องพี่โอมใช่ไหม
มันจะเข้าเครื่องอยู่อ่ะไอ
เข้าเครื่องออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ใช่
อืมอ๋อได้
มันเชื่อมอยู่ถึงกันได้
ให้ไปเชื่อมก่อนพี่โอมทำอยู่แต่ว่าจะทำที่บ้านแล้วก็เชื่อมส่งเข้าออฟฟิศ
อยู่เชื่อมได้เนาะ เออใช่พี่แอนมาพรุ่งนี้ก็เชื่อมเลย
ให้แอนทำก็ได้
ให้แอนทำให้
ก็แอนทำเป็นอยู่
โอ้ยลูกเนื้อคงจะเหลืองนะอร่อยเนี่ย
ตอนนี้ต้องพี่เปรี้ยวบอกว่ายังไม่อยากยังทำไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ พี่เปรี้ยวเหรอพี่เปรี้ยวทำพี่
มันก็เหมือนว่าแบบมันก็เหมือนต้องมีพี่เปรี้ยวมาทำตรงนู้นอีกคนนึง
บอก
เพราะจะมีเพิ่มมันก็จะมีภาระเพิ่มอย่างเงี้ยเขาก็ต้องทำตรงนู้นเสร็จเขาก็ต้องวิ่งไปทำตรงนู้นอีก
เออ พี่แอนมาพรุ่งนี้นะ
ต้องรอแบบ
นะพี่แอนมาพี่แอนก็ทำกับน้ำมนต์อะไรสองคนพี่เปรี้ยวลาไป
ฝึกไว้เดี๋ยวก็ง่าย
หลายวัน
วันเดียวยังทำได้เลย
ไปเรื่อย
มันยังตอนนี้มันยังไม่คล่องเดี๋ยวไปมาก็โอ้สบายแล้วทำที่ไหนก็ชิว
แท็บเล็ตถือไปก็ทำได้
อืม
ๆรอบนี้มันเนียนกว่าทุกรอบเลย
โทรมาเถอะรับออเดอร์สบาย
เนาะมิวทำไมไม่ตื่นมาล่ะมิวเอ้ย
อ๋อ
มันก็ตื่นแล้วแต่มันไม่ลุก
มากินหมดเนี่ยกับเพื่อนเพื่อนมากินกับเพื่อน
เห็นแล้ว เขาไม่เข้าใจว่าทำไมรอบนี้มันเนียนกว่ารอบอื่น ตอนนี้มันเนียนมากเลย
นี่ไงมะยมเนี่ยให้กินบ่
อันนี้ไม่ได้เลย เปรี้ยวเกิน
เปรี้ยว
เปรี้ยวเกิน
เดียว
เปรี้ยวเกิน
เอาหันมาพี่
ไปกินบ่วันนี้นั่งกินบ่วันนี้
กิน
กินจากไหน
นี่นี่รอบนี้
เออเหนียวเนาะเออปลากินน้ำเท่านี่แล้ว
ค่อยๆค่อยๆนี่แหละ
เข้าไปเลยเดี๋ยวห้างค่อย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 เจ้านี่แหละ
เอาเห็ดอีหยัง
อ่ะ เราละมุ่งฝาอันแอมฝาสลาเดี๋ยวโป๊ะซื้อมานั่นเองก็แอมแล้วบัด
ที่เรายกลงจากรถเลยนะ
เฮาก็พากันไปจับมากินน้ำเดียว
แค่บอกให้อันที่ยัง เจอกัน4 โมงแลงเห็นปะ
อืมมะม่วงมันไม่มีความเปรี้ยวเลย
อ่ะก็มะม่วงเขียวเสวยลูก
มะม่วงมันเนาะ
เนาะ
ไม่ได้คอยกันนอนรับค่ะมะม่วง
อะไร
จิ้มดูก่อน
กดให้หน่อยนะกดหน้าโตให้หน่อย
กดแล้วกดเลยจะเอาอีกก็ได้
อืม มาอร่อยมาก มา
เฮ้ย
กินแล้วมันก็แปลก
อยู่ร้านอยู่นี่บ่อยู่โดมนี่บ่อยู่กาแฟนี่บ่
เพิ่งออกไปจากออฟฟิศเอาเสื้อสี่ตัวนู่น
เอาเสื้อเฮ็ดหยัง
ไม่เชื่อ
เอาเสื้อของเขาไง ค่อยไปเอาของค่อยสองตัวย่าไปเอาของย่าสองตัว
มันไม่ครบนะนะปุ๊นี่อื่นไม่ได้เสื้อสีฟ้า
ซื้อเองนะไม่ใช่ FC ซื้อให้นะ
เออก็จังว่า
เสื้อ
สองคนกับ
หั่นแหละ
สีฟ้า
ย่าค่อยก็ซื้อเอง
อยากจะใส่เสื้อสีฟ้า มันสีแดงก็ไม่ได้
ก็เสื้อแขนสั้นน่ะเด้
มันไม่เหมือนเขา
มื้ออื่นก็ใส่ขอใส่แขนสั้นมื้ออื่นก็
อ๋อ
พอใส่แขนยาวมื้ออื่นนี่ FC มาลำเนี่ย ใส่แขนยาวไปได้ถอดอีก ไปนั่งใส่แขนยาวเขาได้ถอดมันใส่บ่ได้
มันเป็นยัง ป้าบ้าง
ฮ้อน
นี่ค่ะลุงก็ได้กี่ตัว
เดี๋ยวไปดรีมเวิลด์
เปิดมามันต้องจิ้มเลยนะมันมันมะม่วง
มันหวานอยู่แล้ว จิ้มเพิ่มความเผ็ดเปรี้ยวเข้าไป
อืม อ๋อความนัว โอ้อร่อยหมดเออ
มะม่วงคืออร่อยแล้ว
อร่อย
ป้าเข้าใจเลือกมาแล้วหยิบมา
เลือกถูกไหม
อืม
ไม่ด่าได้สะ
ปลูกต้นไม้ แล้วที่ส่งต้นไม้มาให้เราปลูก
เออที่ว่าอันตั้งอยู่หน้าร้านข่อยนะ
เออ
ตอนนั้นข่อยยังอันนั้นอยู่ ว่า FC
สงกรานต์นี่
ไปไหนนี่
ยูทูบเบอร์ไปไหมนี่
ไปไหน ไปไหนไปไหนนี่ไปบ้านจำปาดงนี่เฮา
อืม
เขามีรถแห่ มีรถแห่แล้วก็
เรากลับยากเรากลับอยู่สีเหลืองมันเลย
เออ
ตอนนี้แบบเล็งมาแล้วว่าจะไปถนนข้าวเหนียว
ไป ไหนถนนข้าวเหนียว
ขอนแก่นแล้วนะ
มันก็ไม่ค้างคืนหรอกนะ
ป้า ไกลไกลอยู่นะลูก
แม่ถาม แม่ถามไปเหรอลูกบอกอ๋อไม่รู้ว่าไม่มีที่ไป
อือ
เพราะอยู่แถวนี้ก็เล่นแล้วไง
อ๋อปีที่แล้วน่ะเหรอ
ก็เลยคิดว่าจะไปไหนดีแม่ว่าไปถนนข้าวเหนียวไหมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอดูก่อนที่ไหนที่คนไปเยอะแล้วค่อยไปทางนั้น ที่ไหนน่าไปก็ไป ก็แม่บอกว่าไปก็แบบ เขาไม่ขับรถเข้าไปอ่ะต้องเดินเข้าไปก็กลัวฉี่น้ำจะมีน้ำยิงหรือเปล่าไม่รู้
อืม คนเยอะ
ไปเล่นคลื่นมหัศจรรย์เหรอมันข้าวเหนียว
ไม่เคยผมไม่เคยเล่นสงกรานต์ไกลมากสุดก็แค่แถวมุกดาหาร โอ้ตอนนั้นนี่แบบเล่นซะแบบ ไปไม่รอดอะ
น้ำอะไรนะที่ไอ้เปี้ยมันบอกอยากไปเล่นน่ะโป๊ะโป๊ะน้ำคลองนะ
ค่ะ ของบันพาน
อืม
คนเยอะนะ
อืม
ค่อยไปมุกดาหารนี่ค่อยโดนประกบข้างตอนนั้นนะ
คนเยอะแล้วของบันพาน
บ่
ถนนมันเล็กเป็นซอย
มันเป็นคลองแบบว่าเราลงไปเล่นมันก็ไหลลงไปเรื่อย
บ่
ไม่ก็เป็นคลอง เป็นคลองแหมเห็นไหมตอนผ่านไปสกลนะ
อืม
เป็นคลองมันก็ไหลลงไปเรื่อยๆไม่ได้ไหลลงไปดินอยู่หันเลย
มันเป็นคลอง ก็แล้วแต่เฮาก็ลอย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 เล่นอยู่หั่นล่ะ
ก็ลอง
มันสิไหลไปใส่
ลองแก่งซะ
นะ
ลองแก่ง
ยิงล่องแก่งของแม่มันไม่ได้
ลอง มันเป็นอะไร
มันก็ดูสน่าสนุกอยู่ได้ละมน
โอ้ยถ้าเจออีกที่หนึ่งอะ สนุกกว่านี้เยอะ ผมไปดูมาแล้วมัน
มาลองลอง อยู่ซิเลย
ต้องไปนั่ง ล่องแก่งที่อะไรนะ ที่ไหนนะ
อยู่ไหน
จำไม่ได้เลยแบบมันอยู่จังหวัด <laughs> บุรีสักอย่างอะจำไม่ได้ ถ้าล่องแก่งคือเขาจะมีแพให้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วคราวเนี้ยเราก็ล่องไปเลย
อืม